สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสู่คนเนาะ วันนี้มากับลูกชายพี่น้องฮากระซืน เมื่อคืนนี่ฮะ ให้เจ็บท้องสิว่าบ่โคโลจบประจักแนวเห็ดเนาะ คิดลูกเป็นหยังเป็นหยังเอาอิหยังให้กินกันแล้วนะบ่เซา ยาก็ให้กินแล้วกะ ใบหัวเสือยี่ใส่น้ำสำหรับเด็กน้อยตึงท้องเยิงท้องแล้วให้กินกับบ่เซา จนแล่นเอาลงไปเป่าน้ำ หมอเนาะน้องน้ำหมอลาวเฮาจนเอาแล่นลงไปเป่า ขึ้นมากก็ยังบ่เซา คนบ่จักแนวสิเฮ็ดเมื่อคืนนี้ ให้ตั้งแต่หัวแรงจนดึก อ้าว เอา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 ลุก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 คนเก่งลุกลุกลุก ขี่แบบขี่แบบปวดปวดเจ็บท้อง จนขี่รถจักพาหยั่วเมื่อคืนนี่ ขี่รถหยั่วให้นอน ไปย่างลูกย่างย่าง นอนแล้วก็เอาขึ้นมานอนแบบนี้พอแต่นอนรับแล้วเอาขึ้นมานอนนอนได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งแหละ หูเมื่ออีกให้อีกคนลุกอุ้มเอาอีก อุ้มเอา นอนต่อแบบนี้ อ้าวสิตกลูกหมอบ่มีลูกหมอบ่มี ห้องหางหัว หมอ หมอบ่มีลูก หมอยังบ่มา หมอยังบ่มา หน้ามุมมุม หัว สุดก็ได้ เสียงคนตัดพื้นลงเตาพี่น้องผู้ อ้าว มา มีบจอกเขียดยังในนี่ไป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 มัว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 มาลงมา ฮักกระสื่น สื่นแต่เช้าอ่ะตื่นเช้ามากกับพี่สื่นพอเหลือโล่งใจ กลางคืนค่ะระหว่างที่น่ะก็แอะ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 อยู่หักเล็กน้อยแล้วก็ เฮากล่อมเฮาเอานมใส่ปากแล้วก็นอนต่อเนาะคนลุกกั้นใจจนสิตายเมื่อคืนนี่อู้ย บ่ได้รับบ่ได้นอนป้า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 ย่างลูกไปย่างไป ตื่นมามื้อเช้าหัวหัวฟ้าลิ้นเนี่ยเออใครแน่วะ พังเบิ่งอีกมือแรง น้ำเออเออตกเด้อ น้ำวะ ป้าป้าน้ำ <laughs> ม่วน <laughs> น้ำเห็นน้ำละม่วนอย่าเด้ออย่าเด้อ อย่าได้อลูก หนาวเด้อ มาตึกปลาพี่น้องหากินแรงอีก ชีวิตมุนแต่อาหารพี่น้องเอ้ย มายัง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 อ่ะ หัวย่อ หัวย่อไว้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 อ่ะ ผู้ผู้งมปลานะเพาะ สอน <coughs> คลวยไปคลวยมาอยู่ ตึกเบิ่งดู สิได้อยู่บ่ ขันทั้งตึกทั้งสอนนี่ได้เลย เห็นบ่ อ้าลืมเอาคอนนั่นน่ะลง
นี่ป่า
มีได้สอนเมื่อวานนี่เตะไปเตะมาอยู่ตัวใหญ่ได้สอนวาน
ดึงไหนได้สิ
นี่นี่นี่
เมื่อได้ครับไป
สอแห้งเลย
ไปไปเมื่อเมื่อเมื่อเอาเมื่อ ไม่ได้กินหรอก พักแล้ว
นี่กำลังได้ปลา เดี๋ยวเราไปตึกปลาลูก
เมื่อนะ เตรียม เครื่องเห็ดต้มยำ
เปลี่ยนเครื่องไม่ได้
เข้าในโกดเนี่ยอยากเอาไป
ว่าหนูดู น้อยบ่ นี่นี่นี่ปลา นี่ปลา นี่ปลา เห็นป่ะ นั่นปลา ปลา ได้อีกแล้ว
ห้ามจับไว้พูไว้ผมจับไว้ผมจับได้
ไป ไปลุยลูกลุย จับปลาเด้อ
นี่เลย
จับปลา
นี่มัน อ๋อ
เด้อ ใช่ลูกใช่เออโอเคโอเคนี่นี่เฮ้ยตัวน้อยๆนี่
จกไว้กันนะ ไหนจกเรื่องว่า นะ ก่อน ลองดู มันหัวบ่ เห็นบ่ โอ้ตามไปเลย เว้ยเนี่ย
จะมาสิบ
อะไรกระดุกเลย
ปลาเอียนเอ้าเอ้าเอียนกับปลาดุก
อย่าลูก
เอียนเอียน
อย่าลูกนี่
เอียนกับปลาดุกอืม เอียนที่พ่อมาปล่อยเลยแล้ว นี่ปลาดุกก็มี เอานะแม่เอียน
ไป
เห็ดนะได้น่ะปอ
ยัดผม
มันครบนะ
ผมครับ
เออเออ แน่
ฮักเลย
เอาแล้วแม่ปลาดุก เอาไป
ไม่ได้
เทออก ยังอยู่
ก็กระปูก็มี
เออเอาออกมาหลดกระปูกับมันมันโอ้มาขี้หอยหังเก็บให้เนี่ยค่ะ ในมือค่ะ
มันบอกอ่ะฮะบอกนั่นอยู่
ทางไม้เป็นทางนั้นลง
เออ อย่าปึ๊กมั้ย เออเดี๋ยวไหลลุยๆเอา แน่นกระปู กระปูเน่
ลองเหยียบไปได้ได้
ปลาดุกปลาดุกปลาดุก ปลาดุกวายอุ้ยอุ้ยมาลูกมามามา
นี่นี่นี่ นี่ลูกเหยียบลูกเหยียบ
ปลาดุกปลาดุกลูกอย่าพาอย่าพา เดี๋ยวพ่อเอาเงี้ยงออกก่อน อย่าได้อย่าพาจับลูกอย่าพาจับ พี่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 ปลาพี่พี่พี่ พี่ปลาพี่
โอเค
ว่ายโตแก่ คือโตอ่อนมีหน้าเลย หาเก็บปูป่ะใช่หอยเด้ นี่หอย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  นี่หอย ปูปู ปูนาปูนาคาเค
หนีได้ลูกหนีได้ลูกเหยียบเลย
ไป ปูปู คอนตัวนั้นนั่นไม่ได้เอาลงตัวนั้นเอาขึ้นวาน ลืมเอาลง อย่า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 
หนีลูก หนีหนีหนี หนีลูกเลย
เอออาให้จับอาแข่งขึ้นเทิงลูก เดี๋ยวพอฮักก่อนพอฮักก่อนลูก กู มอน เอาแกงขึ้นเทิงสิ
อ่ะไปพูพูพู
เอออ่ะอ่ะอ่ะเอาไปลูก เอออ่ะ เออ
โอ้แรงเลย
เอาปวนเออ ใส่คู่ลูก น่ะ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  น่า ได้เอียนตัวหนึ่งป่า ป่า ป่าลูกป่า หมวกกับที่หน้าเห็นตาหน้าก็มมมม เออห้องเอาห้องเอา เออห้องเอาพ่อจ้ะ ป้าป้าจ้ะ ห้องเอาไว้ ห้องเอาไว้ห้องเอาไว้ ดื้อขนาดนี้นะคะ ป้ามียังลูกป้า ป้า หน้ามมมม ลิ้นเลย ป๋า ป๋าเฮ้ย ป้าจุคอยสอนว่านผัดเหยียบอยู่คุรวยคุรวย
ขอเบิ่งไปกลางเลย ว่าอยู่ นี่ก็ดี
อู้
มันกลางควาย
ลูกโหดแท้ฮะ พังไม่ใหญ่แตกเด้อลูกไม่ใหญ่ให้เด้อ ป๋า
บ่มีปล่อย ไป นี่มันก็
อีอะอีอะ
มีสูงสุดกับซ้ำนิ้วโป้ตีน
นี่หันมันสิมียางโหลดได้นะบองหันทางหน้าค่ะบองกลางโหลดนั่นนะ
นี่ฮะ
มียางโหลด
เขาขึ้นไปเลย
เออ ให้เอาขึ้น
มิดจิเลย ศูนย์เปอร์เซ็นต์
ถ้าสอนเมื่อวานเขายังเห็นอยู่
อยู่ทางล่างอยู่ทางนั้น
เหยียบเหยียบ
นี่ นี่ที่รถจากนี่อยู่นี่เลย
หันเอ้าช่องเฮีย นี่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 
มันจับได้ปักมือได้
นี่นี่ นี่นี่ นี่ นี่นี่ นี่ ป้า ป้า ป้า
โอ้ปะคอปะคอวิ่ง วิ่งวิ่ง
น่ะน่ะ
วิ่งวิ่งปะคอขึ้นเลยจิกตีนเด้อ
นี่นี่ นี่นี่
ก็ไปเลยจ้ะ
เออเออเออ
โอ้ยังแล้ว สั่ง เฮ้ยปะคอ อยู่ในตีนรถนี่ โอ้เขาเห็นตีนรถ
เอาเอาทิมมาทางกว่า ที่ถิ่มขึ้นมาทาง ถิ่มขึ้นมาทางคน ถิ่มลงทางโลดคันแม่น
เด็ดเด็ดเด็ด ไป ไปคุกเลย ไปเลย
พ่อมึงบ่แม่น บ่มีสีมือเออคอคอลูกคอคอ
พ่อเรากินได้ครับ
เออคอคอป้าป้าค่ะอ่ะยืนอยู่นี่แล้วลูกยืนอยู่นี่แล้วบ่ลงไปอ่ะ ป้าป้าป้าค่ะ พี่พี่พี่มาแล้วมาแล้ว
เข้าที่รถผมไป
มา
นะมีที่รถนั่นฮะมีอะไร
ก็ว่าอยู่มี
นี่นี่นี่
มันเชียร์มือลูก นี่นี่ ป้าป้าเด้อสป้าเด้
อ๋อ นี่โอ้โหคือออกเลยเมื่อกี้นี่เข้า
อ บ่บ่มันทีมันชิทางมือลูก เจ็บค่ะ อุ้ย ป้า มาลูกมามาอย่าลงนะ เฮ้ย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 แอะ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  แอะแอะแอะ เห็นบ่ เห็นในตีนหลดแล้วเนาะ
ออกแล้วเฮ้ย
ฮะออกแล้ว
ไปแล้ว คือผมนะคือเด็ก นี่วิ่งไป
เจ้าว่าสิลูบออกใช่
โอ้โห เฮ้ย
โอ้เด้ ตัวนี้แล้ว
โลกอะไรฮะ
เอ้ยเหยียบอยู่ลุยไปลุยมา น่าไปเก็บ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 ปลาคอใหญ่ลูก ไปไป นี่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  นี่ นี่นี่นี่ นี่ นี่ นี่
นี่นี่ นั่นนะ นี่เป็นตาขวา
ยังอีกบ่
ไม่มันตีนรถ ย่อแล้วป่ะ ย่อมาตีนรถนี่ ตึงเฮ่ป่ะ เฮ้ย
ปลาคอใหญ่ลูกปลาคอใหญ่ เออเอาเอาเอา จับเอาลูกจับ ให้แม่จับเอา นี่ได้แล้วพี่น้องค่ะ ปลาคอใหญ่ เอาจับจับปลาคอใหญ่
เอา
<laughs> ต่วมง่า เห็นบ่ อุ้ย
ตามจิกเลย นี่นะ
อุ้ย
หมดเลย
เออปลาใหญ่ ให้แม่ไปจกให้โอ้ย แม่ก็ย่านคือกันได้ อ้าว อ้าวอ้าวนี่อ้าว จับเอาไว้
ไปเลย
เอา ยังเด้ยังทั้งหลุมนั่นน่ะ ปลาคอน้อยอะไร ผู้ผู้ปลานินว้าวปลานิน
ทางเงินเลย ห่อเลยพันบาท
ปลานินปลานิน
พอได้เฮ็ดดีได้นี่แปลงนั่น
ปลานินพี่น้องปลานิน
แล้วน้ำ
สองโตพี่น้องพอดีปิงอ้าวตื่นเด้ หามันจะไปแล้ว มันจะไปแล้ว จับเอาโมเมนตีเอาลูกจับเอาจับเอา จับใส่โคยไว้ พูด เลงนะเรา เอาลูกอ่ะ อ่ะ อุ้มเอาอุ้มเอาฮะ อุ้มเอา <laughs> นี่ลายตืบปลานินลายตูอยู่ปลานิน
โอ้ไปไปมือมือมือนี่ไป ล้างตีนล้างตีน ล้างตีนไปไปมือมือมือผู้แม่มืออะไรผู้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 แม่มืออะไรไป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 
เมื่อวันนี้พี่น้อง พอได้กินเนาะ ยอมกินพี่น้องเอ้ย <laughs> แล้วเล็กละหน่อยเพื่อไปฮอดยามดำนาเนาะ ยามเห็ดไห่ไถนาจังหน่อยเพื่อฮอดผู้ ยอมกิน นี่แหละนี่ปลาได้หลายเติบ เมื่อแบ่งกันอีกเนาะ แบ่งกับลุง ไป ให้ไปแล้วนะบ่าว หัว หัวเธอหัวเทิน โอ้ ไปตัดพื้นลงเตา